เอาจิตของเฮานี่เอาจิตของเฮาดูที่ลมหายใจลูกลมหายใจเข้าก็ฮู้ลมหายใจออกก็ฮู้ เข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นรู้หมด เด้อบักลาเด้อ ญาติโยมคนที่อยู่ทางบ้านก็ดูด้วยนี่คือ ไม่ใช่ว่าสอนแค่แมวเราสอนทุกคน สอนทุกคน เชื่อมโยงสายบุญของเฮียจีวอน นี่คือความวิเศษของเฮียจีวอน เขาเป็นแมวที่สุดยอด สามารถนั่งฟังหลวงตาเทศนั่งฟังพุทธวจนะ คำสอนของพุทธเจ้าได้ตลอด เขาเชื่อมโยงมนุษย์เชื่อมโยงทุกคน ได้ฟัง นี่คือความสุดยอดของเฮียจีวอน เทวดาน้อย เขาใฝ่ธรรม เวลาเขาเล่นเขาก็เล่นเวลาเขาจริงจัง หลวงตาพาฝึกสมาธินี่เขาจะสุดยอดมาก ไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรทั้งนั้นไม่ได้จำจองไว้ไม่ได้มัดไม่ได้อะไร คือความสมัครใจของเขาบุญเก่า เป็นเชื้อใยยางเก่าของเขาเชื้อใยยางเก่านี่ ก็คือสิ่งที่เขาเคยทำมาหลายภพหลายชาติมัน เนื่องต่อเนื่องอยู่ในสัน